ของดีของสุดยอดมันอยู่หม่องนี้สำหรับเจ้านะ <laughs> อยากรวยปลูกเลย อยากแข็งแรงทำกิน สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ แนวทางเกษตรยุคใหม่ ปลูกแล้วมีแต่ได้ก็ได้ มีแต่รวยกับรวย หรือสิกินผักให้เป็นยา มันโคตรสุดยอดอีหลี โตนี่ปลูกเป็นผักไปขายก็ได้ถึง2 ต่อ 2 เท่านะ แล้วถ้ากินแบบเป็นสมุนไพรก็ ร่างกายแข็งแรง เพิ่มกำลังวังชา <laughs> ดึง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 เลย <laughs> บ่รอซ้าไปเบิ่งโลด ต้นหมากถั่วพูนั่นนะ นี่ใบ นี่หมากแก่ นี่หมากอ่อน นี่ดอกนะครับ ดอก เว้าเรื่องการปลูกเพื่อการเกษตรหรือว่าการไว้ขายก่อนนะพี่น้องเนาะ ว่าอันนี้มันได้สองเท่าจังใด <laughs> มีแต่รวยกับรวยเลยนะ ถั่วพูนี่กินได้ทุกส่วน บ่ว่ายอด ดอก ใบ หมากอ่อน หมากเม็ด เมล็ด เม็ดแก่มันนะพี่น้อง เม็ดแก่มันนี่ก็กินได้ ฮอดยามมันออกหมาก เฮาก็เก็บหมากมันไปขาย ขายในตลาดนะครับ <laughs> ถ้าฮอดยามมันเบิดอายุ นี่เถามันแก่น่ะนะพี่น้อง เฮาก็ถอนเอา ขุดเอาหัวมันไปต้มขาย แซ่บกว่าหัวมันอีก แซ่บกว่าหัวเผือกอีกนะพี่น้อง เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิขุดหัวมันให้เบิ่งนะครับ <coughs> นี่สิให้เบิ่งหัวมันเป็นๆเลยนะพี่น้องเนาะ ดึงออกมาเลยเนี่ย เนี่ย หัวมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่อ่องป่องเลย เนี่ย มีเป็นโตสมุนไพรดีขนาดสั้นหนึ่งเลย นี่ก็เถาแก่มันแล้ว ก็สิดึงเลยนะพี่น้องเนาะ งัดขึ้นมา นี่ก็สิเป็นลักษณะนี่เลย หัวของถั่วพูนะครับ นี่เลย สุดยอดเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นดึงเอาอีกนะครับ นี่ พูดละ โอ้ มันแซ่บอีหลีนะพี่น้องเนาะ นี่แหละโตสมุนไพรสุดยอด บำรุงชูกำลังนะครับ เดี๋ยวนี้เขาปลูกขายกันแล้ว นี่คนนิยมกินพร้อม เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ดีมาก ต้มเสร็จพร้อมกินนี่เขาขายกิโลละ 200 <laughs> ปลูกอันนี้ดีกว่าปลูกพวกหัวเผือกหัวมันธรรมดา เพราะว่าอันนี้หมากมันเฮาก็เก็บไปขาย พอเบิดอายุเฮาก็ขุดหัวมาขาย โอ้ย สุดยอดบ่ นั่นคือทางรวยของเกษตรยุคใหม่ มา เข้าเรื่องสมุนไพรบัดทีเนี่ย <laughs> ถั่วพูนี่มีธาตุอาหารดีๆ มากมายเลย บ่ว่าฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม อิหยังอะ เยอะแยะนะครับ เมล็ดแก่ของถั่วพูจังซี่นะพี่น้อง ถ้าเอามาต้มดื่ม กะสิฟื้นฟูกำลังของคนไข้ได้ดีมาก แบบคนกำลังฟื้นไข้นะครับ เอามาแค่ต้มดื่ม ต้มกินนะ ต้มกินถึงเม็ดนะครับ ของดีของสุดยอดมันอยู่หม่องนี้สำหรับเจ้านะ <laughs> พื้นบ้านมักสิเอาตัวนี้มาเป็นบำรุงร่างกาย บำรุงกำลังเจ้าของให้มันแข็งแรงนะพี่น้อง โดยการที่เอาอันนี้ไปตากแห้ง เอาหัวไอ้ถั่วพูนี่นะ แล้วไปตากแห้งแล้วก็มาฝน มาบด มาบด แล้วก็ชงกับน้ำกินนะครับ <laughs> หรือว่ากินตั้งแต่ผงนั่นเลยก็ได้นะครับ หรือว่าสิมาหั่นตากแห้ง คั่วไฟอ่อนๆ ให้มันเหลืองๆ แล้วก็ชงเป็นน้ำชาดื่ม <laughs> โอ้ย อย่าให้ว่า อย่าให้ว่า <laughs> ทำตามโลด นี่แหละเพิ่นถึงว่ากินเป็นผักก็ได้ กินเป็นสมุนไพรก็สุดยอด รวมถึงปลูกขายได้อีกสองเท่า สองเทาะ สองต่อนะพี่น้องนะ เพราะว่าขายหมากแล้วมาขายหัวมันอีก ผักถั่วพูเป็นทั้งพืชเศรษฐกิจ เป็นทั้งพืชสมุนไพร อยากรวยปลูกเลย อยากแข็งแรงทำกิน สวัสดีครับ